อาปุณณ์ ชาแนล สวัสดีค่ะ ฝากกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน กด Subscribe กดไลค์ และกดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดมินและทางช่องด้วยนะคะ ขอบพระคุณมาก ๆ ค่ะ ค่ะ เอฟ ซี ทุกท่านคะ ตอนนี้แอดมินกำลังสร้างกลุ่ม ไลน์ นะคะ เพื่อ เอฟ ซี ทุกท่านจะได้ไม่พลาดเลขเด็ดๆ เลขด่วนๆนะคะ เหมือนงวดที่แล้วนะ ที่ให้ระวังเลข หนึ่งแปดแปดหนึ่ง และ หนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่ง นะคะ แอดแอดมินจะปักลิงก์ใต้คอมเมนต์นะคะ เอฟ ซี ทุกท่านกดลิงก์เข้าไปแอดเพื่อนในกลุ่ม ไลน์ ได้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูแนวทางวันนี้กันเลยค่ะ ของแอดมาน้อยค่ะ งวดที่แล้วค่ะ ฟันเม็ดเดียวแตกค่ะ หนึ่งเจ็ด ค่ะ ท่านบอกว่ามา ร้อยเปอร์เซ็นต์ มาจริงๆนะคะ สลากบนออก สี่หนึ่งเจ็ด ค่ะ มาตามต่องวดวันที่ สิบหก เดือน เจ็ด กันค่ะ มาละค่ะ ท่านให้ที่ เจ็ดสอง สองห้า เจ็ดสองห้า ท่านให้กันไว้สองคู่นะคะ กันที่เลข ห้าเจ็ด และ สองสี่ ค่ะ แอดท่านบอกว่ามาแน่ๆ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มั่นใจเหมือนงวดที่แล้วค่ะ ใครชอบแนวทางนี้แคปไว้นะคะ เอาไว้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ อ่าและอ่าน่าจะขายในวันสองวันนี้ค่ะ ใครชอบแคปไว้นะ ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมช่องอาปุณณ์ ชาแนลนะคะ อย่าลืมนะคะ ใครอยากเข้ากลุ่มไลน์ลิงก์ด้านล่างใต้คอมเมนต์นะคะ กดแอดเพิ่มเพื่อนได้เลยค่ะ ขอบพระคุณทุกท่านมากๆค่ะ